วงการสื่อของเกาหลีนะครับเกาหลีใต้ก็มักจะมีการเปิดตัวคู่รักในช่วงสิ้นปีเนี่ยแหละครับปรากฏว่าการเปิดตัวครั้งนี้เป็นของไอดอลสาวฮามินโยจาก T-ara นะครับซึ่งปลูกต้นรักร่วมกับนักฟุตบอลทีมชาติเกาหลีฮวังฮุยโจครับ นี่ก็ถือว่าเป็นธรรมเนียมของสื่อดังของเกาหลี Dispatch นะครับที่ในช่วงปีใหม่เนี่ยต้องมาเปิดตัวคู่รักคู่ใหม่ ปีนี้ก็ตกเป็นคู่ของไอดอลสาวฮวังฮโยมินนะครับ
ค่ะ
เป็นเกิร์ลกรุ๊ปจากวง T-ara กับนักฟุตบอลทีมชาติเกาหลีใต้วังวุยโจครับสื่อชื่อดังเนี่ยลงทุนไปตามถ่ายภาพหลักฐานทั้งคู่ที่ไปเดทไกลกันถึงสวิตเซอร์แลนด์เลยนะครับในช่วง 2 สัปดาห์สุดท้ายในเดือนธันวาคม
อืม
ระหว่างที่ลีกฟุตบอลลีกเอิงของฝรั่งเศสเนี่ยฝ่ายชายเขาหยุดค้าแข้งเป็นช่วงเวลาหยุดพักพอดีนะครับ
ค่ะ
ล่าสุดครับตัวแทนของทั้งสองฝ่ายออกมายืนยันแล้วว่าฮโยมินกับวังฮุยโจกำลังศึกษาดูใจกันจริงๆแล้วครับ
ค่ะ
แล้วก็เริ่มจากการเป็นเพื่อนกันมาก่อนหลังจากนั้นก็พัฒนาความสัมพันธ์มาเรื่อยๆจนกลายมาเป็นคู่รักกันแล้วก็เริ่มเดทกันตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนเมื่อปีที่ผ่านมานี่เองซึ่งถึงแม้ว่ารักทั้งคู่จะอยู่ห่างไกลกันนะครับคนหนึ่งอยู่ฝรั่งเศสอีกคนหนึ่งทำงานอยู่ที่
ค่ะ อืมเกาหลีใต้
เกาหลีใต้เป็นหลักแต่ว่าทั้งคู่ก็ยังพยายามหาช่วงเวลามาเติมความหวานให้แก่กันและกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงปีใหม่นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
2 สัปดาห์สุดท้ายนี่เป็นช่วงเวลาที่เติมความหวานให้แก่กันและกันได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว
อืมแต่สื่อเกาหลีใต้นี่เขาก็ทำงานหนักนะคะตามไปถึงสวิตเซอร์แลนด์ <laughs> ยอมใจ
ไม่ได้หยุดใช่ไหม
ไม่หยุด
ไม่ได้หยุด
ไปตลอดไปทุกที่ด้วยเขาไปไกลถึงสวิตก็ตาม
ไปตลอด <laughs> สวิตเซอร์แลนด์ <laughs>